เงินการงานค่ะ
ละมูลมีปัญหาชีวิตคือการงานการเงินติดขัด
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพก็เคยขาอ่อนอยู่ค่ะ
ขาอ่อนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดา อ่อนแรงเคยผ่าตัดมดลูกมา
ค่ะ
แล้ว
ลูกสาว
ลูกสาวเป็นคนทำแท้ง
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เรื่องของเขา
เขาไม่รู้เรื่องของเขา
แล้วเรื่องของเราคือ มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยทำไมมีกรรมเยอะแยะ
ค่ะ
เคยผ่าตัดมดลูกออกไป ท่านเทวดา จะแก้ไขอย่างไรดี
เห็นเป็นเช่นนี้ท่านเอ๋ยกรรมพัวพันเลยนั่นแหละหนาลูกสาวไปแท้งมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ตัวเขาหนาก็เกี่ยวกันนั่นแหละ
ลูกสาวไปทำแท้งสองคนใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ค่ะแ
ไม่รู้แล้วเราไม่รู้ได้ไง
ต่เขาบอกว่าเขาไม่สบายเราขึ้นบ้านเขาจะกลับกรุงเทพหนูไม่ให้เขากลับแต่เขาเป็นอยู่ที่บ้านไงคะ
ไม่รู้เลย
เออไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดเขาก็แท้งที่บ้านเราเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เขาบอกเขาเคยบอกหนูบอกว่าแม่หนูยังมีลูกอยู่นะลูกอยู่ที่ไหนลูกที่ลูกเป็นน่ะค่ะ ลูกเขาเป็นไม่รู้เป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ตอนที่เขามาพูดเนี่ยยังมีเด็กอยู่ในท้องหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมเขาทำแท้งไปแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เขาอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพแยกกันอยู่เป็นว่า
ค่ะ
ท่านเทวดาบอกว่ามีกรรมพัวพันด้วยเหตุผลอะไรลูกก็ไปทิศหนึ่งแม่ก็อยู่ทางหนึ่งทำไมมีกรรมบวกกันได้
กรรมนั่นแหละท่านเอ๋ยแม่ลูกเลยไหนแหละหนาอดีตชาติเป็นกรรมต่อกันมาเขานั่นหนาเคยให้ลูกทำนั่นแหละ
เคยไปส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกทำแท้งมาในอดีต
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มาชาตินี้เลยนั่นแหละหนากรรมก็ย้อนอีกนั่นแหละค่ะอันลูกสาวหนาจึงพูดไม่รู้เรื่องแล
ลูกสาวก็พูดไม่รู้เรื่อง
สติสตังไม่ตรงเอ่ยพูดเพ้อเจ้อเลยด้วย
ค่ะ ไม่รู้เรื่อง
เหรอ
นั่นแหละหนาควบคุมตัวเองไม่ได้แหละครับผิดเพี้ยนหนาจากมนุษย์แหละท่านเอ๋ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นว่ากรรมในอดีตส่งผลมาให้เธอสองแม่ลูกพูดกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
และเธอจึงต้องถูกผ่าตัดมดลูกออกไปด้วย
ทั้งครอบครัวด้วยค่ะกับแฟนนี้ก็มีส่วนค่ะ กับแฟนนี้ก็มีส่วนแต่หนูเกลียดแฟนไง หนูเกลียดแฟน
แฟนก็ส่วนแฟนแต่ว่าเธอกับลูกเธอสองคนเนี่ยไปก่อกรรมทำเข็นกันมา
เออค่ะ อ๋อค่ะ
ข้ามภพข้ามชาติชาตินี้เธอเลยต้องถูกผ่าตัดมดลูกทิ้งไป
ค่ะ
ลูกเธอก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังมีแท้งอีกสองคนเขาจะต้องการขอแก้ไขทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
เด็กสองคนน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
เป็นแฝดเลยนั่นแหละ
สองคน เอาแม่จะมาช่วยยายมาจะช่วยอะไรได้บ้าง
ส่งเด็กไปเกิดเถิดท่านเอ๋ยกรรมนั้นเลยจะลดลงนั่นแหละหนาจะได้ไม่ต้องเข็นฆ่ากันอีกคราจะได้ไม่ต้องฆ่ากันหนาข้ามชาติไป
อ้าวพร้อมหรือเปล่าเธอ
พร้อมค่ะ
พร้อมจะทำให้เด็กแล้วต้อง
เด็กสองคนน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
30 วันเลยนั่นแหละ
30 วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันนี้เลยค่ะ
พร้อมวันนี้เลย
ชายหรือหญิงรู้ไหมเล่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
ผู้หญิงกี่คน
สองคนค่ะ
สองหญิงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวสองหญิง ไปเกี่ยวข้องอะไรกัน
ไอเกี่ยวข้องกันค่ะหลวงตา
ไม่เกี่ยวแต่ว่ามาเองโดยไม่รู้ตัว
มันเกี่ยวอะค่ะ
เกี่ยวด้วย
ค่ะ
เพราะว่ายายเขาก็ไม่ได้อยากให้ ลูกเขาทำแท้งนี่
แต่มันเป็นกรรมที่เขาเคยทำไว้อะ
เรียกว่าฝังอยู่ใน
มันจะต้องเขาเรียกอะไรหนูไม่รู้แต่ปู่บอกว่ามันเคยเป็นกรรมและเหตุมันจะต้องซ้ำไม่เป็นน่ะหลวงตา
สรุปแล้วยังไงก็ตามทั้งสองคนนี้จะต้องเจอปัญหาเรื่องการแท้งอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงตาเมื่อก่อนเขาก็ให้ลูกเขา
ไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยต้องแท้ง
ใช่ค่ะ
ต้องเดือดร้อน
ค่ะ
โอเคตามนี้เธอชื่ออะไร
หนูชื่อแฝดพี่แฝดน้องอะค่ะ
เป็นแฝดพี่แฝดน้อง
ค่ะ
กินอะไร
กินค่ะหลวงตา
พ่อไป
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินข้าวผัดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวต้มหรือโจ๊กก็ได้ค่ะหลวงตา
ข้าวผัดข้าวต้มโจ๊ก
ค่ะ
ลูกสาวจะมีสติกลับมาไหมคะ
โอเคน้ำหนมเซเว่น
อ๋อ
ได้ค่ะหลวงตา
ไม่มีอะแม่ก็เป็นกรรมเขาด้วย
อ้าวเสื้อผ้าสองสาว
สองสาวเอาชุดอะไรก็ได้ชุดอยู่บ้านค่ะ
ชุด เด็กผู้หญิงสองชุด
ค่ะ
5 ถึง 7 ขวบ
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัว หอยขม3 โลค่ะหลวงตา
ขม 3 โลเต่า2 ตัวอ้าวเรียบร้อย
ค่ะ
สังฆทาน2 ชุด
ได้ค่ะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ เรียบร้อยมันตั้งใจปฏิบัติได้ไม่มานั่งคุยกันเมื่อลอยไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะหลวงตา
เด็กจะได้ไปเกิดแฝดพี่แฝดน้อง
ใช่หนูจะได้ไปก่อนจะได้ไม่ต้องไปตายอีกเนาะหลวงตาเนาะ
หมดกรรมแล้วตั้งใจทำดีๆจะได้ตัดขาดกรรมไป
ค่ะ
จ้า
เรียบร้อยไปได้
จ้าหลวงตา
บ๊ายบาย
ตาหลวงตาก่อนนะคะ
จ้าต่อไป